คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตะวันตกดินกลิ่นอายยุโรปนะคะ รายการของกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศที่จะนำสาระน่ารู้เรื่องราวเกร็ดต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิภาคยุโรปมาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิภาคนอร์ดิกและบอลติกนะคะ จากนักการทูตปฏิบัติการนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับภูมิภาคนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ขอต้อนรับน้องแจนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตาล
เดี๋ยวให้น้องแจนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อภัคจิราศรีเจริญนะคะหรือว่าแจนค่ะเป็นนักการทูตปฏิบัติการจากกองยุโรปกลางกรมยุโรปค่ะปัจจุบันดิฉันปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่โต๊ะฝ่ายยุโรปเหนือนะคะซึ่งประกอบด้วย8ประเทศนะคะมีประเทศนอร์ดิกได้แก่ประเทศสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์กและไอซ์แลนด์นะคะรวมถึงกลุ่มประเทศบอลติกซึ่งประกอบด้วยลัตเวียลิทัวเนียและเอสโตเนียค่ะ ซึ่งคุณอรวิจิตรก็เคยปฏิบัติหน้าที่ที่โต๊ะนี้เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ตอนน้องแจนกับพี่ตาเนี่ยก็คือเคยทำหน้าที่เดียวกันคือน้องแจนทำในปัจจุบันนี้พี่ตาก็เคยเป็นโต๊ะนอร์ดิกบอลติกเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วเหมือนกัน
อืม
เข้าใจว่าวันนี้น้องแจนแบบเตรียมเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆมาเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังใช่ไหมคะ
ไม่นานค่ะ อ่า
แต่วันนี้เนี่ยทราบว่าน้องแจนจะเน้นเกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์เป็นสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะก็คือนอร์เวย์มากกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ
อืม
ซึ่งนอร์เวย์เป็นประเทศหนึ่งที่มีความน่าสนใจในหลายมิตินะคะตั้งแต่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมไปจนถึงระบบสวัสดิการสังคมที่แน่นหนามีประสิทธิภาพนะคะหรือว่าการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมของโลกในหลายๆสาขาค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเนื้อหาสาระเนี่ยเลยอยากให้เราแบ่งปันไอเดียกันสักนิดนึงว่า
อืม
เมื่อพูดถึงนอร์เวย์คุณคิดถึงอะไรเริ่มจากคุณอรวิจิตรเลยค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮสำหรับพี่ตาลนะคะ ถ้าแบบนอร์เวย์เนี่ยก็จะนึกถึงภูมิประเทศของเขาที่มีความแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่แบบทุกคนถ้าไปนอร์เวย์ต้องไปตามล่ากันเนี่ย
ใช่เลย
ก็คือไปตามล่าแสงเหนือซึ่งมันแบบหาดูได้ยากมากใช่ไหมคะน้องแจน
ใช่เลย เออไม่รู้เพราะไม่เคยไปนะคะ <laughs> แต่ว่าก็แน่นอนค่ะคนไทยก็ไปดูแสงเหนือที่ประเทศนอร์เวย์นะคะหรือว่าไป
<laughs>
นอนพักกลางป่ากลางธรรมชาติไปแช่น้ำพุร้อนอะไรประมาณนั้นค่ะ
อื มค่ะ
แต่อีกอย่างที่แจนนึกถึงนะคะก็คือคุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันนะคะที่เป็น
ค่ะ อาใช
นั่กแสดงลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะคะที่ในอินสตาแกรมก็มักจะโพสต์รูปบรรยากาศธรรมชาติวัฒนธรรมเทศกาลต่างๆของนอร์เวย์อยู่เสมอเลยค่ะ
อืม อ๋อใช่เลยค่ะน่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วก็พวก
ค่ะ
pop culture ต่างๆของนอร์เวย์มันก็มีสื่อออกมามากขึ้นเรื่อยๆในยุคสมัยนี้ใช่ไหมคะแจน
ต้อง ใช่ค่ะเราก็มักจะเห็นวัฒนธรรมของนอร์เวย์หรือว่ากลุ่มประเทศนอร์ดิกในโดยรวมนะคะใน
ค่ะ ค่ะ
สื่อกระแสหลักต่างๆในช่วงนี้นะคะอย่างเช่นแอนิเมชันเรื่อง
ค่ะ
How to Train Your Dragon นะคะ
อือฮึ
ก็ดำเนินเรื่องในหมู่บ้านไวกิ้งตัวเอกก็เป็นลูกของราชาไวกิ้งใช่ไหมคะแล้วก็ทางผู้สร้างเนี่ยก็
อืม
กล่าวว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมของนอร์เวย์ค่ะพี่ตาลพอจะนึกออกอีกสักเรื่องไหมคะ
โอ้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แบบเป็นขวัญใจเด็กๆมากเลยแล้วก็ลูกสาวพี่ก็ชอบมากก็คือ
โอ้ย
Frozen นะคะเอลซ่าอย่างเงี้ยก็คือเจ้าหญิงที่เป็นขวัญใจเด็กๆทุกคนใช่ไหมคะน้องแจนเข้าใจว่า
อืม ค่ะ เจ้าหญิงเอลซ่า ใช่ค่ะ
landscape เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลย ใช่ค่ะที่จริงผู้จัดเรื่อง Frozen เนี่ยค่ะก็เคยกล่าวว่าได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของเมืองเบอร์เกนในนอร์เวย์นะคะ
อื ม
แล้วก็เว็บไซต์โปรโมทการท่องเที่ยวของนอร์เวย์ค่ะที่ชื่อ visitnorway.com ก็ได้เผยแพร่บทความสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปตามรอย Queen Elsa เจ้าหญิงอันนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื มก็คือว่าจริงๆอาณาจักรแอเรนเดลในเรื่อง Frozen นั่นก็คือมาจากเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์นั่นเองโอ้น่าสนใจมากค่ะแล้วนอกจากพวกฉากภาพยนตร์หรือ
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ
setting อะไรที่แบบเรารู้จักนอร์เวย์ในหลายเรื่องแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะน้องแจน
สำหรับแจนนะคะ ในสื่อกระแสหลักหรือว่า popular culture เนี่ย
ค่ะ
เทพปกรณัมนอร์สนะคะหรือว่า Norse mythology ที่มีที่มามีจุดกำเนิดมาจากกลุ่มประเทศนอร์ดิกรวมถึงนอร์เวย์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมกระแสหลักไม่แพ้เทพปกรณัมกรีกพวก
อืม อืม
ซูสอะไรต่างๆนะคะ
อืม
ทั้งในหนังสือดนตรีภาพยนตร์ค่ะที่โดดเด่นช่วงนี้นะคะก็คือเรื่องภาพยนตร์เรื่องต่อของค่าย
อืม
Marvel นะคะรวมถึงมังงะและเกมต่างๆ อย่างเช่น Ragnarok อะค่ะที่มีที่มามาจากเทพปกรณัมนอร์สเช่นกันค่ะ วันนี้เจนก็มีหนังสือเล่มหนึ่งอะค่ะสำหรับคนที่สนใจใน
อืม
เทพปกรณัมนอร์สชื่อ Norse Mythology ค่ะของคุณนีลไกแมนผู้เขียนชาวอังกฤษค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ก็สามารถไปหาอ่านกันได้ค่ะ
ค่ะโอ้ก็เมื่อดูๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเราก็จริงๆแล้วคนไทยเราใกล้ชิดนอร์เวย์มากก่ว่าที่เราคิดนะคะ
ใช ใช่เลย
เพราะว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าประเทศห่างไกลจังเลยแต่จริงๆอ่ะมันมีอะไรแทรกซึมที่เรารู้จักเขาเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ เราเราวัฒนธรรมของเราก็เชื่อมโยงกันมากกว่าที่คิดนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็อยากจะมานำเสนอแง่มุมอื่นๆของนอร์เวย์นะคะซึ่งเป็นมิตรประเทศของไทยมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็มีความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ระหว่างกันเนี่ยอย่างกว้างขวาง แจนก็เลยอยากจะขอเริ่มด้วยการให้ข้อมูลพื้นฐานนะคะให้เรารู้จักประเทศนอร์เวย์มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะราชอาณาจักรนอร์เวย์นะคะตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรสแกนดิเนเวียค่ะทิศเหนือเนี่ยจะติดกับมหาสมุทรอาร์กติกขึ้นไปก็จะเป็นขั้วโลกเหนือเลย
ค่ะ
ส่วนทิศตะวันตกติดกับทะเลนอร์วีเจียนนะคะตะวันออกติดกับสาธารณรัฐฟินแลนด์ค่ะราชอาณาจักรสวีเดนและสหพันธรัฐรัสเซียแล้วก็ทิศใต้เนี่ยติดกับทะเลเหนือค่ะนอร์เวย์มีพื้นที่ประมาณ 385,000 ตารางกิโลเมตรนะคะเทียบกับประเทศไทยค่ะซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 500,000 ตารางกิโลเมตรก็ถือว่านอร์เวย์เนี่ยมีขนาดเล็กกว่าไทยแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่ว่านอร์เวย์เนี่ยมีประชากรเพียงประมาณ
ค่ะค่ะ
5.5 ล้านคนเท่านั้นเองค่ะเทียบกับไทยที่มีประชากรกว่า 70 ล้านคนนะคะก็ถือว่ามีความแตกต่างกันในแง่นี้ค่ะมีประชากรน้อยกว่าไทยถึง
อืม
10 เท่าค่ะ
เขา แล้วสำหรับระบอบการปกครองล่ะคะน้องแจนที่ทางนอร์เวย์เนี่ยมีระบอบการปกครองยังไงเอ่ย
ในแง่นี้นอร์เวย์ก็มีความคล้ายคลึงไทยนะคะก็คือมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเช่นเดียวกับไทยนะคะโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขค่ะแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลวาระการดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
4 ปีนะคะพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันของราชอาณาจักรนอร์เวย์ก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีฮาราลด์ที่ 5 แห่งนอร์เวย์นะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือนายโยนัสกาสเตอเรอร์ค่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะแล้วก็ ท่านทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆนอร์เวย์กับสวีเดนเขาเคยเป็นประเทศหรือว่ารัฐเดียวกันมาก่อนใช่ไหมคะน้องแจนแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่เลย
จวบจนทุกวันนี้แบบหมายถึงว่าท่าทีของนอร์เวย์สวีเดนเนี่ยเขาเป็นยังไงในเมื่อเขาเคยแบบอยู่ด้วยกันมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มประเทศนอร์ดิกนะคะทั้งนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์แล้วก็เดนมาร์กค่ะมีประวัติศาสตร์ที่ยึดโยงผูกพันกันมายาวนานนะคะอาจจะถึงขั้นหลายพันปีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้บนเวทีโลกเนี่ยกลุ่มประเทศนอร์ดิกก็ยังคงมีนโยบายที่สอดคล้องแล้วก็เกื้อกูลกันค่ะ
อืม อืมค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะแสดงว่าบทบาทในเวทีระหว่างประเทศเขาก็จะเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็
ค่ะ ใช่
มีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันสนับสนุนกัน
ใช่ ส่งเสริมเพิ่มน้ำหนักให้กันและกันค่ะ
อืมดีมากเลยค่ะแล้วในส่วนของความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับนอร์เวย์อะค่ะน้องแจนมีอะไรแบบอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังไหมว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มีเกร็ดความรู้อะไรบ้างค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ <laughs> ก็ หลังจากที่นอร์เวย์ได้ประกาศเอกราชนะคะแล้วก็แยกตัวออกจากสวีเดนโดยสันตินะคะเมื่อปีพศ 2448 เนี่ยไทยกับนอร์เวย์ก็ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างกันนะคะเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนในปีเดียวกันนะปี 2448 โดยประเทศไทยหรือว่าสยามในขณะนั้นนะคะ เป็นชาติแรกในภูมิภาคเอเชียค่ะที่ได้ประกาศรับรองเอกราชของราชอาณาจักรนอร์เวย์นะคะ โดยในปีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ทางการทูตไทยนอร์เวย์ครบรอบ 118 ปีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตที่ยาวนานประเทศหนึ่งเลยนะคะ 118 ปี
ใช่ยาวนานค่ะ ใช่
แล้วก็ในฐานะคนไทยนะคะน้องจะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็จะรู้จักดีสำหรับพระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านนะคะ อันเนี้ยเข้าใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับนอร์เวย์แน่นอน เดี๋ยวให้น้องแจนแบบแชร์เรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ต้องรู้จักพระราชนิพนธ์ไกลบ้านนะคะ ซึ่งเป็นลายพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ เมื่อครั้งพระองค์ท่านเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 2 เมื่อปี 2450 ค่ะ ซึ่งในโอกาสนั้นนะคะ สมเด็จพระราชาธิบดีโฮกุลที่ 7 แห่งนอร์เวย์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงรับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ท่าเรือของเมืองคริสเตียเนียค่ะ ปัจจุบันนี้คือกรุงออสโลนะคะ นับเป็นจุดเริ่มต้นไม่เพียงแค่ความสัมพันธ์ระดับพระราชวงศ์ที่ใกล้ชิดและก็แน่นแฟ้นนะคะ แต่ก็รวมไปถึงความสัมพันธ์ระดับประชาชนระหว่างชาวไทยกับชาวนอร์เวย์ เพราะว่าเหตุการณ์เสด็จประพาสนอร์เวย์ในครั้งนั้นนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชาวนอร์เวย์ค่อนข้างรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจด้วยค่ะ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจเรื่องราวการเสด็จประพาสราชอาณาจักรนอร์เวย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยสามารถที่จะหาอ่านหรือหาความรู้ได้จากช่องทางไหนบ้างคะน้องแจน
อ๋อ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสามารถหาพระราชนิพนธ์ไกลบ้านมาอ่านกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะดูให้กว้างขวางหรือลึกขึ้นไปกว่านั้นอีกเนี่ย เมื่อปี 2563 นะคะ เป็นปีครบรอบ 115 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยนอร์เวย์นะคะ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงออสโล ก็ได้เฉลิมฉลองโอกาสพิเศษนี้นะคะ ผ่านการจัดงานนิทรรศการภาพถ่าย 100 Years Between ค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น หรือว่าคุณใหม่นะคะ เป็นศิลปินรับเชิญพิเศษ ถ่ายทอดเรื่องราวความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ผ่านภาพถ่ายกล้องฟิล์มนะคะ แล้วก็จดหมายที่เกี่ยวโยงกับการเสด็จประพาสราชอาณาจักรนอร์เวย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ แต่ว่าแม้ว่าตอนนี้นิทรรศการ 100 Years Between นะคะ จะได้เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ยังสามารถรับชมวิดีโอซีรีส์นะคะ One Week in Norway ผ่านช่องทาง YouTube ของนิตยสาร The Cloud นะคะ ซึ่งติดตามการเดินทางตามรอยการเสด็จประพาสนอร์เวย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะคะ รวมถึงเล่าให้ฟังถึงแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ของศิลปะของงานนิทรรศการนี้นะคะ ที่ช่วยเชื่อมโยง อดีตกับปัจจุบันของนอร์เวย์ที่ห่างกันกว่า 100 ปีเนี่ยเข้าด้วยกันค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วถ้านอกเหนือจากความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะน้องแจนในมิติของความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการค้าการลงทุนหรือว่าในมิติอื่นๆเนี่ยอันนี้น่าจะมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อใช่เลยค่ะนอกเหนือจากความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเราที่มีมาร่วมกันอย่างยาวนานนะคะ มิติด้านการค้าการลงทุนไทยนอร์เวย์ก็เข้มข้นไม่แพ้กันค่ะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อปุ๋ยยารานะคะหรือปุ๋ยตาเรือใบไวกิ้ง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งที่เป็นที่รู้จักดีในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะคะแต่ว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าปุ๋ยยาราเนี่ยค่ะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศนอร์เวย์นะคะอยู่ภายใต้บริษัท
อืม
Norsk Hydro ค่ะก่อตั้งมากว่า 120 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ กระบวนการผลิตปุ๋ยในตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยซึ่งใช้พลังน้ำสกัดไนเตรต
อืม
ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำหน้ามากๆในสมัยนั้นนะคะซึ่งแน่นอนว่า ไทยเนี่ยในฐานะประเทศที่มีอุตสาหกรรมการเกษตรเป็นอุตสาหกรรมหลักๆเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะนำเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้ในประเทศไทยแล้วก็นำมาให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์กันนะคะโดยระหว่างการเสด็จประพาสนอร์เวย์นะคะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะ ที่เราได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไป ทอดพระเนตรกิจการโรงงานปุ๋ยของบริษัท Norsk Hydro นะคะและทรงเป็นลูกค้าต่างชาติรายแรกของบริษัทค่ะเมื่อพระองค์ท่านได้ทรงสั่งซื้อปุ๋ย
อืม อืม
กลับมาที่สยามนะคะโดยเหตุการณ์สำคัญนี้ค่ะถูกบันทึกไว้ในธนบัตร100บาทนี่เองค่ะท่านผู้ฟังลองดูธนบัตร100บาทนะคะฉบับ
อืม อ๋อแจนมีมาเป็นตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
นี้จะ มี prop ค่ะวันนี้ <laughs> ฉบับ100บาทนะคะอันนี้เรียกว่าแบบ17ค่ะที่เราใช้กันมาตั้งแต่ปี 2561 นะคะฝั่งซ้ายมือของธนบัตรนะคะ
ค่ะ
จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะประทับรถยนต์พระที่นั่งร่วมกับนายแซมอีทผู้ก่อตั้งบริษัท
อืม
Norsk Hydro นะคะที่เมืองโนทอดเดนซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวนอร์เวย์นะคะจะเป็นรูปที่อยู่ทางซ้ายมือนี้ค่ะ
อืม โอ้ โอ้โหเป็นเกร็ดที่น่าสนใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถหยิบแบงค์ 100 บาทนะคะขึ้นมาดูได้เลยจะมีเป็นรูป
ค่ะ ได้เลย ใช่เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ไทยนอร์เวย์ที่อยู่ในสิ่งที่เราใช้กันทุกวัน
อืม โอ้โหแบบว่าแสดงว่าเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะเศรษฐสัม่พันธ์เหล่านี้ของไทยนอร์เวย์เนี่ยจุดเริ่มต้นนี่คือแบบยาวนานมากแล้วก็
ค่ะ ใช ยาวนานมาก
จนมาถึงปัจจุบันนะคะก็ไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้เพราะเข้าใจว่า
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยก็มีบริษัทนอร์เวย์ค่อนข้างเยอะทีเดียวที่
ค่ะ
ทุกคนน่าจะรู้จักแหละที่มาลงทุน่ในประเทศไทยมีบริษัทอะไรบ้างคะเดี๋ยวให้แจนเล่าให้ฟัง
ใช ที่ต้องรู้จักกันแน่ๆแล้วทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะสีโจตันค่ะ
ค่ะ อ่
เป็น
สีโจตันนะคะโอ้นี่ก็น่าจะใช้กันอยู่ทุกบ้าน
ค่ะ หรือ ใช่เลยค่ะอีกบริษัทหนึ่งก็คือกลุ่มบริษัทเทเลนอร์นะคะหรือว่าผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์
เหมือนกันนะคะค่ะ
dtac ค่ะ
อืม
ซึ่งภายหลังการควบรวมกิจการ True dtac เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้นะคะบริษัทเทเลนอร์เอเชียก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท True Corporation นะคะกล่าวได้ว่าคนไทยเนี่ยได้สัมผัสผลิตภัณฑ์ของนอร์เวย์ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันเลยค่ะ
อืม อืมแล้วในส่วนของในด้านการค้าเนี่ยเข้าใจว่านอร์เวย์ก็เป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเช่นกันในกลุ่มประเทศนอร์ดิกนะคะทีนี้อยากให้น้องแจนเล่าให้ฟังว่าเนี่ยสินค้านำเข้าจากนอร์เวย์ที่มีมูลค่ามากมีอุปสงค์สูงมากเป็นสินค้าใดอะไรยังไงคะ
ค่ะ อืม อืม แสดงว่าหลายๆคนน่าจะเดาถูกนะคะ เป็นสิ่งที่เรารับประทานกันอยู่เกือบทุกวันเลยก็ว่าได้
อืม ทุกวันอืม
สินค้านั้นก็คือปลาส้มนะคะหรือว่า
ปลาส้ม
<laughs> ปลาแซลมอนแอตแลนติกจากนอร์เวย์นะคะโดยไทยเนี่ยถือเป็นผู้นำเข้าแซลมอนจากนอร์เวย์นะคะอันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยเราทานกันเยอะขนาดนั้นนะคะแล้วก็เป็นอันดับ3ในภูมิภาคเอเชียนะคะรองจากจีนแล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม อื ม โอ้โหงั้นก็แสดงว่าถ้าเราไปทานแบบบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นในร้านอาหารแล้วก็กินปลาแซลมอนนี่ก็คือเรากินปลาแซลมอนนอร์เวย์
ค่ะ โอ้ ใช่เลย ผัดกินเรากินปลาแซลมอนนอร์เวย์ใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะเราก็ถือว่าเราบริโภคปลาแซลมอนเยอะมากนะคะแจนแบบว่าคนไทยเรานิยมแบบไปทาน
เออใช่ ใช่ก็เป็นอิทธิพลของอาหารญี่ปุ่นนะคะซึ่งส่งผลให้อุตสาหกรรมทะอาหารทะเลของนอร์เวย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขยายตัวขึ้นอีกมากเลยค่ะ
อืมพูดพอน้องแจนพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมอาหารทะเลเนี่ยก็ถือว่าเขาเป็นอุตสาหกรรมแบบระดับแถวหน้าเลยชั้นนำของนอร์เวย์นะคะซึ่งก็เข้าใจว่าเขาไม่ได้เพาะเลี้ยงแค่เฉพาะปลาแซลมอนที่เราแบบรู้จักอย่างเดียวแต่ว่าก็ยังมีปลาชนิดอื่นๆที่เป็นที่นิยมกันทั่วโลกด้วยใช่ไหมคะคือมีปลาอะไรบ้างคะน้องแจน
ค่ะ อือฮึ ใช่เลยค่ะ ก็อย่างเช่นปลาเทราต์นะคะปลา Haddock ปลา
อืม
Herring
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะคะเพราะว่านอร์เวย์เนี่ยมีสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เอื้อต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะหรือที่เรียกว่า aquaculture ค่ะ ทั้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งนะคะแล้วก็นอกชายฝั่งโดยนอร์เวย์เนี่ยมีสภาพภูมิประเทศแบบฟยอร์ดนะคะที่สามารถปกป้อง
อืม
กระชังปลาจากคลื่นกระแสลมแรงได้รวมถึงมีอุณหภูมิน้ำที่เย็นมากนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือ จึงเหมาะสมกับการเลี้ยงสัตว์น้ำแอตแลนติกค่ะโดยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้นอร์เวย์เป็นประเทศที่ผลิตสัตว์น้ำที่มีคุณภาพสูง
อืม
ระดับต้นของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เข้าใจว่าเขาก็สามารถที่จะมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมสมัยใหม่ๆที่แบบว่ามาต่อยอดแล้วก็มาประยุกต์สำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มันเข้ากับสภาวะปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะน้องแจน
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยที่เอื้อต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยธรรมชาติมากๆแล้วเนี่ยผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในนอร์เวย์ก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะคะโดยตั้งแต่ช่วงปีคศ
อืม
1980 เนี่ยค่ะ ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนอร์เวย์ก็ได้ร่วมพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็มีแนวปฏิบัติใหม่ๆนะคะมาประยุกต์ใช้กับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำซึ่งมีเป้าหมายเพิ่มไม่เพียงแค่คุณภาพเท่านั้นนะคะแต่ก็รวมถึงประสิทธิภาพความยั่งยืนแล้วก็สวัสดิภาพสัตว์น้ำในการพัฒนาอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ
อืม อย่างเช่นแบบว่าใน กระชังปลาเนี่ยพี่ตันเคยเห็นในพวกสารคดีอะนะคะน้องแจนว่าอย่างในกระชังปลามันก็จะมีเทคโนโลยีอย่างเช่นติดกล้องเฝ้าปลาเอยหรือว่าแบบ
อืม ค่ะ ใช่เลยหรือว่ามีเซ็นเซอร์ใต้น้ำตรวจจับ
เซ็นเซอร์ใต้น้ำเอยหรือว่าพอนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาเนี่ยมันก็สามารถจะวิเคราะห์เป็นข้อมูลที่ว่าติดตามความเป็นอยู่ของสัตว์น้ำอย่างใกล้ชิดอ๋อแล้วก็ดูคุณภาพน้ำด้วยค่าแบบ pH กรดด่างอะไรต่างๆใช่ไหมคะแจน
ค่ะ ใช่เลย ใช่ ใช่เลยแล้วก็สามารถดูแลเลี้ยงปลาได้ด้วยตัวเองก็คือสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
ดังนั้นการนำเทคโนโลยีเข้ามา เป็นตัวช่วยในระบบเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะก็ทำให้หลายบริษัทปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะโดย
ค่ะ
พนักงานในบริษัทเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่กระชังปลาตลอดเวลาสามารถควบคุมระบบแล้วก็กระบวนการเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆได้จากระยะไกลค่ะ
อืม อืมถือว่าแบบเขาก็เป็นต้นแบบมากๆเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการแบบเพาะเลี้ยงแล้วก็การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆมาประยุกต์กับเนี่ยค่ะอุตสาหกรรมหลักของเขาซึ่งเป็นอุตสาหกรรมน้ำทะเลแล้วก็เราเข้าใจว่าแบบเวลาเราเหลือแบบไม่เยอะมากแต่ว่าเรามีเรื่องราวอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบเยอะมากเลยแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยอยากจะให้น้องแจนได้เล่าแบบสุดท้ายละว่าทิศทางความร่วมมือไทยนอร์เวย์ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเพื่อเป็นการส่งท้ายให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ได้เลยค่ะก็กระทรวงการต่างประเทศนะคะแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลที่นอร์เวย์เนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของความร่วมมือไทยนอร์เวย์นะคะที่จะสามารถพัฒนาได้อีกมากในอนาคตค่ะทั้งในด้านการค้าการลงทุนการศึกษาวิจัยแล้วก็ความสัมพันธ์ระดับประชาชนนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยอาศัยอยู่ในนอร์เวย์กว่า30,000คนนะคะ
อืม
แล้วก็มีประชาชนที่เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ซึ่งถือว่าเป็น Goodwill Ambassador นะคะเป็นทูตเลยสำหรับความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่เราได้เล่าให้ท่านผู้ฟังนะคะถึงศักยภาพแล้วก็การให้ความสัมพันธ์กับนวัตกรรมของนอร์เวย์นะคะ นวัตกรรมเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตเนี่ยเห็นว่าไทยกับนอร์เวย์นะคะรวมถึงกลุ่มประเทศนอร์ดิกในภาพรวมเนี่ยยังสามารถเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนระหว่างกันได้อีกมากค่ะดังนั้นเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตในกลุ่มประเทศนอร์ดิกก็เลยได้จัดตั้งศูนย์ Thailand Nordic Countries Innovation Unit นะคะหรือว่า TNIU ค่ะในรูปแบบ Virtual Center นะคะเพื่อผลักดันความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมในระดับภูมิภาคนอร์ดิกนะคะให้ เป็นรูปธรรมมี synergy นะคะแล้วก็บูรณาการเข้าด้วยกันโดยสถานเอกอัครราชทูตก็จะช่วยคัดกรองประเด็นที่แต่ละประเทศมีจุดแข็งนะคะเพื่อตอบโจทย์นโยบาย BCG ของไทยค่ะแล้วก็อาศัยความเชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมที่เน้นความยั่งยืนของกลุ่มประเทศนอร์ดิกค่ะ
โอ้ถือได้ว่าวันนี้นะคะน้องแจนได้มาแชร์เรื่องราวในส่วนของประเทศนอร์เวย์ได้โอ้แบบดีเยี่ยมแล้วก็เข้มข้นมากเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ก็จะได้ประโยชน์ได้ความรู้มากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องแจนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆทำให้เราได้เห็นเรื่องราวทั้งอดีตแล้วก็มองไปข้างหน้าในปัจจุบันก็คาดว่าไทยกับนอร์เวย์ในอนาคตคงมี ความร่วมมือที่มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของนวัตกรรมเอ่ยพลังงานเอ่ยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอะไรต่างๆที่แบบ
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ
แจนเล่าให้ฟังว่าเราได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็คงได้ร่วมมือกับเขาอีกเยอะนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องแจนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
แล้วก็ไว้วันหลังไว้ชวนมาออกรายการอีกยังมีอีกหลายประเทศที่น้องแจนดูแลนะคะที่น่าสนใจในกลุ่มประเทศนอร์ดิกบอลติกสำหรับวันนี้นะคะรายการตะวันตกดินกลิ่นไอยุโรปนะคะของกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ว่าเราพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็เราจะนำเรื่องราวดีๆเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิภาคยุโรปมาเล่ามาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ให้ทุกท่านฟังอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว ใช่เลยค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ